มึงไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม ที่ไป สั่งสอนพวกโจรป่า
มีแมวด้วยนะครับคน เป็นแมว ตาเพชรของลุงนัยนะ ที่ลุงนัยได้เลี้ยงไว้ มันชื่อตาเพชรใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่
มืดเร็วมากเลยนะครับ
มืดเร็ว ก็เพราะว่ามึงมันหลับไปนานไง หลังจากข้าบอกมึงไป สวัสดี นี่ก็ลุงนัยเองนะ ไอ้ชัยมันได้ทิ้ง ไอ้นี่ไว้ให้ลุง และตอนนี้มันก็ป่วย ลุงเนี่ย ได้ออกไปเดินหาว่านมา พักหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ก็ ใกล้มืดใกล้ค่ำกันละ เดี๋ยวว่าจะกลับแล้วนะ ถ้าถึงครึ่งทางยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะเอาว่านนั่นให้ดูแล้วกัน ตอนเนี้ยก็เป็นเวลาที่ว่า ใกล้ค่ำกันแล้วนะทุกคน ไอ้แดงเอ้ย เป็นไงล่ะมึง มากับกูวันนี้ เกรี้ยวกราดเลยนะมึง กูพาออกมาเดินหาว่าน หาสมุนไพร โอ้ย ขึ้นมาเร็ว ตอนเนี้ยก็ใกล้จะมืดแล้วนะทุกคน ที่ต้องเรียก หุ่นพยนต์ออกมาเนี่ย ตอนแรกเนี่ย ลุงก็เดินคนเดียวนะ แต่พอดีว่า ในขณะที่ว่าลุงเนี่ยกำลังจะเดิน ออกไปหาว่านให้ ไอ้ชัยมันเนี่ย ลุงก็ได้ไปพบเข้ากับพวก โจรป่า ไม่รู้นะว่าใช่ กลุ่มเดียวกันหรือเปล่า กับที่ไปปล้น ไอ้หนุ่ม น้อยคนนั้นที่ไม่เหลืออะไรเลย ตอนเนี้ย ก็ใกล้มืดกันละทีเดียว ในขณะที่ลุงเจอพวกโจร มันก็พยายามที่จะเข้ามาปล้นลุงนะ แล้วลุงเนี่ย ก็ได้เสกเจ้าหุ่นพยนต์ออกมาเพื่อเรียกใช้มัน แล้วทีเนี้ย มันก็ได้โดนไอ้เขี้ยวของลุงเก็บไปนะ เออ
ครับ
มึงไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม ที่ไปสั่งสอนพวกโจรป่า
ไม่เจ็บตรงไหนครับ
เออ ก็ดีแล้ว กูเนี่ยจะเรียกมึงว่าไอ้เขียวแดงละกัน
ครับ ขอบคุณครับ
เออ หลังจากที่นั่งพักกันไปเมื่อตะกี้นี้ ก็ได้เดินออกมาได้สักครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เริ่มมืดแล้วนะทุกคน ไอ้แดง ถือกล้องให้ลุง ให้กูหน่อยดิ เออ เดี๋ยวกูจะดูทางข้างหน้าให้มึง ไหน เอากล้องมา เออ ใกล้จะถึงแล้วนะ ไอ้แดง ว่านที่ ได้มาวันนี้ ที่ลุงไปหามา แย่นี้พอดี พอมีความดีพอสมควรเลย เดี๋ยวเอาให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไง มันก็จะประมาณนี้นะ นี่นะกระต๊อบที่ลุง ให้ไอ้ชัย มันพัก ไม่รู้ว่ามันเป็นไงบ้างตอนนี้ ก็มาถึงแล้วนะ ล้างกันเลยทีเดียว หลังจากที่ไม่ได้มากันตั้งหลายวัน ตอนนี้ก็ได้ให้มันนอน พัก นี่ก็พอคือข้าวของนะ ที่ไอ้ชัยมันเคยเอามาให้ครั้งก่อน ลุงก็ได้ใช้อยู่ แต่หลังๆไม่ได้ใช้ โอ้ย ชัยเอ้ย หลับลึกเลยทีเดียวสิทีนี้ ไอ้ชัย ตัวร้อนจี๋เลยโอ้โหย เดี๋ยวคงต้องรีบไปต้มยา รีบ ต้องหั่นยาให้มันละเอา น้ำไอ้แดง แดงเอ้ย มึงไปหาน้ำมาให้กูหน่อยสิ ไป ดี เดี๋ยวกูเนี่ย จะสาบว่านรอ
เฮ้ย ใครวะ
ไอ้แดงนั่นเอง ชายไม่ต้องกลัว
ตกใจเลยทุกคน
ไหนว่าน้ำไอ้แดง เอา
มืดแล้วเหรอลุง
กูดิ
มืดเร็วจังเลย
เนี่ยตั้งแต่ลุงให้ปลาแดก ก็หลับไปทั้งวันเลย นี่ลุงก็ได้ออกไปหาว่าน มาให้
แรงแทบจะไม่มีเลยนะครับทุกคน อันนี้ลุงกำลังทำอะไรลุง โอ้ โห
ระวังไอ้ชัย
บ้านเริ่มผุแล้วนะครับ
บ้านนี่ก็ผุ ชักจะอยู่ไม่ค่อยจะได้แล้ว
ไอแมว มีแมวด้วยนะครับคน เป็นแมว ตาเพชรของลุงในนะ ที่ลุงในได้เลี้ยงไว้
เออ
มันชื่อตาเพชรใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่
มืดเร็วมากเลยนะครับ
มืดเร็ว ก็เพราะว่ามึงมันหลับไปนานไง หลังจากไข่บอกมึงไป
โอ้นี่เมื่อกี้ผมนอนตรงนี้นะครับทุกคน นี่ก็เป็นบ้านของลุงในเองนะ ผมและลุงในเนี่ยเคยมาทำกับลุงในไว้อะ ทุกคนนี่นะ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่
เดี๋ยวรอกูรักษามึงหายเมื่อไร
ผมใช้ของแบบ
ค่อยมาสร้าง
ผมใช้ลวดเอานะครับทุกคน
มาช่วยกูใหม่ละกัน
ครับผม อันนั้นลุงกำลังทำอะไรอะครับลุง
ทำยาให้มึงกินไง มึงจะได้หาย เร็วหายคืน
นี่นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ ไอ้นี้มัน โดนฝนซัดผุไปเลยนะครับตรงนี้ นั่นก็เป็นพวกกระทะที่ผมเอามาให้ลุงนะ ก็ไม่ได้ลุงไม่ได้กลับมาหลายเดือนเลย
นานเลย ลุงไม่ได้เข้ามา นี่ยา ใช้เอ้ย
ขอบคุณมากครับลุง
กินซะ
ครับ
มึงจะได้ดีขึ้น
ครับผม ที่แขวนกระเป๋าของลุงนะครับ นี่ทุกคนอยากเห็นบ้านลุงในเนี่ย นี่คือบ้านลุงในนั่นเองนะครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยววันหลังเนี่ยต้องมาต่อเติมตรงนี้นะครับ นะ เพื่อที่จะให้ดูดีขึ้นและน่าอยู่มากๆขึ้นนะครับ มีเจ้าเหมียวด้วยนะครับทุกคน แต่ตัวเนี่ยค่อนข้างผอมไปหน่อยนะเดี๋ยววันหลังเนี่ยต้องเอาอาหารแมวมาให้มันแล้วนะครับ มันเพิ่งมาอยู่ใช่ไหมลุงเนี่ย
ใช่ ลุงกลับมานี่ลุงก็เจอมัน
อ๋อลุงก็เพิ่งเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่รู้ ใช่ไม่รู้ว่าแมวใคร มันหลุดมา
ดีเลยครับ กลางป่ากลางเขาแบบนี้มีแมวที่ไหนมาก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับทุกคน ไม่ได้เอาอะไรนะครับเอาบุญก็พอนะครับ โน่นนะครับเป็น ที่ทำอาหารของลุงใน แต่มัน
ลุงไม่ได้อยู่นานนี่ หลังคา และก็ฝ้าที่ทับไว้ ก็เริ่มผุ ไปแล้วนะ ดูแล้วก็อยากทำใหม่
ครับ
แต่ไม่เป็นไร รอเองหายดีก่อน เดี๋ยวเรา ค่อยไปตัดไม้มาทำใหม่กัน
ตรงนี้มันก็เริ่มผุแล้วนะครับตรงนี้ ผมยังเวียนหัวอยู่เลยลุง
เก้าทีก็เสียวที
ว่านี่ยังขมเลยนะครับแต่ว่าผมบอกเลยสรรพคุณมันเนี่ยอย่างดีเลยนะ ผมกินไปผมก็เริ่มหายดีขึ้นละ แต่วันนี้ทำอะไรกินกันนะลุง
ลุงว่า ก็คงจะเป็นน้ำแกง ธรรมดาธรรมดา แต่ว่า ลุงจะใส่ยาไปด้วย
โอเคครับ
ยานี่ก็คือ ยาแถวป่าก็คือยาบ้าน ตามว่า ในป่านะ
นี่นะครับรอบบ้านลุงไหน เริ่มมืดแล้วนะครับทุกคน ยังไม่เสร็จสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ นี่ก็พี่เป็นพี่หุ่นนะ ไปลุงนายผมว่า เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ได้
ผมหิวมากเลยเนี่ย ไป